การโค้ชจูนจิตคือการตั้งรหัส mindset ในระดับของอะตอมที่ผ่านยีน DNA หรือแม้แต่ระบบของเซลล์ในร่างกายของคุณที่มีอยู่ถึง 75 ล้านล้านเซลล์ให้เกิดการวาร์ปหรือ spark ขึ้นตอนที่เรา spark ความรู้สึกแห่งการรับรู้ความรู้สึกแห่งความสำเร็จประสบการณ์ที่เราไม่เคยได้รับมาก่อนหรือความรู้สึกที่มันทะลุทะลวงเข้าไปในระดับของอะตอมในระดับของอนุภาคที่เล็กที่สุดที่เรียกว่าคลื่นไฟฟ้าและสนามพลังของจิตใต้สำนึกจะเกิดการลุกโพลงขึ้นหรือจะเรียกว่าการตื่นขึ้นทางจิตวิญญาณที่เราเรียกว่าการลุกโชนขึ้นของจิตใต้สำนึกสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะตอมทั้งหมดจะเกิดการบันทึกระบบความทรงจำใหม่ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับของจิตใต้สำนึกและสิ่งที่เกิดตามมาคือระบบของการจูนจิตนี้จะเปลี่ยนความเข้าใจชีวิตของคุณไปอย่างสิ้นเชิงถ้าคุณเลือกใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยมได้คุณจะใช้ชีวิตเหมือนเดิมไปทำไมถ้าคุณสามารถเรียนรู้วิธีการที่สุดยอดได้คุณจะใช้วิธีการ ใช้ชีวิตอย่างเดิมไปทำไมและนี่คือการโค้ชจูนจิตวิธีการแห่งการตั้งรหัสลับชีวิตที่ ยอดเยี่ยมและสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาชีวิตของคุณไปตลอดกาล